สวัสดีเจ้าง่ายๆเจ้า รักบ้านเกิดสาวเหนือนะเจ้า วันนี้ขึ้นดอยมาเจ้าจะไปทำงานที่ไร่นะเจ้า แต่วันนี้ฝนตกเจ้าเลยต้องเดินขึ้นดอยไป มอเตอร์ไซค์เอาไปบ่ได้นะเจ้า มอเตอร์ไซค์ก็จอดทิ้งไว้ อยู่ข้างล่างหันก็เจ้ามอเตอร์ไซค์ เพราะว่าถนนมันลื่นนะเจ้า จะต้องเดินขึ้นไปเจ้าระหว่างที่เดินไปก็จะเดินผ่านสวนยาง สวนยางพารานะเจ้า บรรยากาศนี่ก็เหมาะอยู่นะเจ้า เย็นสบายเนาะเพราะว่าฝนมันตกนะเจ้าเป็นง่ายๆจะถ่ายกับบรรยากาศงามๆในป่าสวนยางกับระหว่างทางที่เดินไปสวนฮื้อพอด้วยเจ้า นี่เจ้าบรรยากาศสวนยางเนาะงามๆเลยเจ้า นี่ นี่ก็เป็นทางเดินขึ้นไปสวนนะเจ้า เดินขึ้นดอยเจ้า เนี่ยเดินหอบเลยเจ้า เดินขึ้นดอยบ่ได้ ส่วนใหญ่จะบ่ใครได้เดินขึ้นแล้วนะเจ้าจะเป็นใจมอเตอร์ไซค์ขึ้น วันนี้ วันนี้ใจแบบ วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมเจ้าคือการเดิน นี่คือข้างๆทาง ระหว่างข้างๆทางเดินนะเจ้า เจ้าระหว่างทางที่เดินขึ้นสวนมานี่นะเจ้าจะมาเจอเห็ด นี่ เห็ดดอกนี้น้อย เขาห้องว่าเห็ดโคนน้อย ดอกมันจะเล็กๆ มีหลายชื่อเจ้าบางทีเป็นก็ห้องเห็ด เห็ดแก่นฝ้ายเนาะดอกมันน้อยเดียวนะเจ้า นี่ กินได้นะเจ้า อันนี้ลำ เอาไปมกนะเจ้า เนี่ยอร่อยมากหากินยากเหมือนกันนะเจ้า ดอกน้อยๆเดี๋ยวเขาจะเก็บไปนะเจ้า เจ้าระหว่างทางที่เราเดินขึ้นมานี่ก็จะเจอของแปลกหรือว่าของหายากอยู่หลายอย่างนะเจ้า อย่างเช่นต้นนี้เจ้า นี่ มันจะเป็นดอกแบบนี้ เพื่อนๆมีไผ่หู้จักของก็เจ้านี่ ทางเหนือเนาะทางบ้านง่ายๆนี่เป็นห้องว่า ต้นหัวอีหยอนะเจ้า หัวหัวมันจะมีอยู่ในดินนะเจ้า หัวมันจะอยู่ในดิน มันคล้ายๆกับหัวบุก มันจะเป็นเหมือนหัวบุกแล้วก็เขาจะเอาหัวน่ะไปต้ม ไปต้มแล้วก็จะเอามา เอามาทำกับข้าวนะเจ้า เดี๋ยวถ้าช่วงที่มีเยอะๆแล้วเงื้อจะทำให้พอเดี๋ยวเจ้า นี่ ต้นหัวอีหยอ หายากเจ้าปีหนึ่งปีมีข้าง แล้วก็มีบ่อนักเตยเจ้าเนี่ย พอเราเจอต้นหนึ่งแล้วแล้วก็จะไปเจอแหมข้างหนึ่งนี่เมินขนาดเลยเจ้า เดินมาใกล้จะถึงสวนแล้วค่ะ แหมน้อยเดียวเจ้า วันนี้มาทำงานรู้สึกว่าโชคดีเจ้า เจอ ของดีของกินของหายากนะเจ้า ตอนนี้เจอเห็ดอยู่ เขาเรียกว่าเห็ดโคนนะเจ้า แต่ว่ามันยังออกมานักแต่เจออยู่หลายดอกอยู่เจ้า เดี๋ยวจะไปไล่เก็บเห็ดนะเจ้า อ่า เมื่อกี้เห็นอยู่นี่ ตรงนี้ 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 นี่เจ้า เห็ดโคนดอกน้อยเจ้า ดอกเล็ก เห็ดโคน อาหาได้มาแล้วค่ะ ได้มาแล้ว ได้มาสามดอกแล้วเจ้า ก็มีตรงนี้อีกดอกหนึ่ง นี่ ตอนนี้เห็นดอกหนึ่งเจ้า เดี๋ยวจะเอาทำกับข้าวกินมาตอนนี้นะ ตีนมันเหนียว เอาตีนไปตัว นี่ ได้แล้วเห็ดโคนน้อย แต่แล้วก็มี มีตรงนี้อีกหนึ่งดอก นี่ ช่วงนี้หน้าฝนนะเจ้า ฝนมันตก ดินก็เริ่มมีความชื้นเยอะ เห็ดก็เลยเริ่มออกละ โอ้ นี่ได้ลากยาวเลยเจ้า เจอแล้วอีกหนึ่งดอก เขาเรียกว่าเห็ดโคน ต้องค่อยๆดึงหน่อยเจ้า อ้า ปุ๊ดเนี่ยแล้ว โอ้ ตายแล้วเจ้า เสียดายดอกนี้ บ่ได้หักมันเจ้า ดึงแหงล่ำมันปุ๊ดเลย มันขาดแล้วนะเจ้า เนี่ย เดี๋ยวแต่ลากมัน ไปเก็บต่อเจ้า เดี๋ยว ไปเก็บต่อเจ้า เห็นอยู่ใกล้ๆพุ่นเห็นดอกหนึ่งเจ้า แต่กี้ทำเครื่องหมายไว้ละ เดี๋ยวเราจะไปเก็บกันเจ้า พักไว้ ทำเครื่องหมายไว้แล้ว นี่ ดอกสีขาวๆ เห็ดธรรมชาติออกมาเอง บ่ได้เพาะ เขาว่ากินเห็ดนี่คือสุดยอดของอาหาร นะคะโอ้โห นี่ได้รากมาตัว โอ้ รากยาวเลยเจ้า นี่นะเจ้าเห็ดที่ได้มาวันนี้เนาะ ตอนแรก ตอนแรกที่เราเดินขึ้นมานี่เราจะเจอเห็ดแบบนี้ เห็ดดอกเล็กๆ เห็ดดอกน้อยๆ เป็น เป็นเรียกว่าเห็ดคนน้อย หรือว่าเห็ดไก่น้อย หรือว่าเห็ดดอกฝ้าย แก่นฝ้าย เม็ดฝ้าย เอ่อ มีหลายชื่อแล้วแต่จะฮ้อง อันนี้ก็เหมือนกันเจ้า แบบนี้จะดอกจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็ฮ้องว่าเห็ดโคนเหมือนกันนะเจ้า แล้วก็แมลงนี่เจ้า แมลงนี่จะเอาไปย่างกับข้าว จะเอาไปมก เนี่ยเนี่ยเป็นมกเห็ดนะเจ้า เจ้าสำหรับวันนี้ก็ทำงานเสร็จแล้วนะเจ้ากำลังจะเดินปิ๊กบ้านเนาะเดินขึ้นมาแล้วก็เดินปิ๊กเนาะ เอ๊ะเดินปิ๊กระหว่างที่เดินปิ๊กสายตาเหลือบไปเห็นเห็ด เห็ดนั่นดีกินก็
อย่าง
เฮ็ดไอ้อย่างบูเจ้าเนาะสำหรับวันนี้ง่ายๆจะลาแล้วนะเจ้าขอบคุณเจ้าบ๊ายบายจะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ง่ายตัวเด้อสวัสดีเจ้าบ๊ายบาย